สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแต่งงานแค่10 วันเมียสุดทนผัวไม่ยอมทำการบ้านท้าหย่าชาวเน็ตยุเลิกเลยการแต่งงานเป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตนอกจากความรู้สึกโรแมนติกระหว่างคู่รักแล้วการสื่อสารที่ดียังเป็นส่วนที่ขาดไม่ได้ในการรักษาความสัมพันธ์เมื่อไม่กี่วันก่อนมีกรณีหนึ่งในประเทศจีนที่จุดประกายให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนกันอย่างมากบนโลกโซเชียลเมื่อหญิงที่เพิ่งแต่งงานได้แค่10 วันจู่ๆเธอก็ร้องอยากหย่าโดยเรื่องราวดังกล่าวได้เผยแพร่ผ่านทางบล็อกเกอร์ของจีนเป็นเรื่องราวของคู่รักที่เข้าพิธีวิวาห์อย่างชื่นมื่นต่อหน้าแขกมากมายแต่ในคืนวันแต่งงานสุดโรแมนติกฝ่ายเจ้าสาวกลับเจอปัญหาใหญ่นั่นก็คือสามีมีเซ็กไม่ได้ตามที่เธออ้างปัญหาไม่ใช่เรื่องของระยะเวลาหรือความพึงพอใจแต่เป็นเพียงการเพิกเฉยของสามีซึ่งนำไปสู่ความยากลำบากในการมีเพศสัมพันธ์อย่างไรก็ตามหลังจากทั้งคู่พยายามและล้มเหลวหลายครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ภรรยารู้สึกทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอจึงลองแนะนำให้สามีไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาแต่ฝ่ายสามีกลับมองว่านั่นเป็นการทำร้ายความภาคภูมิใจในตนเองทำให้ทั้งคู่ตกอยู่ในสงครามเย็นเป็นเวลาหลายวันและในเวลาไม่ถึง10 วันหลังจากแต่งงานระหว่างการโต้เถียงกันสามีรู้สึกทนไม่ได้กับเรื่องดังกล่าวรวมไปถึงท่าทีของภรรยาเขาจึงตะโกนออกไปด้วยความโกรธว่าถ้าไม่พอใจก็หย่ากันเถอะจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขอแยกทางกันหลังจากแต่งงานได้ไม่ถึง10 วันทั้งนี้หลังจากที่ฝ่ายภรรยาเล่าเรื่องราวทั้งหมดผ่านทางโซเชียลก็จุดประกายให้เกิดการถกเถียงกันของชาวเน็ตเป็นจำนวนมากหลายคนพูดห้วนๆว่างั้นก็หย่าอย่างไรก็ตามยังมีคนอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าถ้ารักกันจริงก็ควรพยายามช่วยกันแก้ปัญหาด้วยกันดีกว่า ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ